เอาละครับมาที่ทันข่าวชาวใต้ข่าวแรกนะครับไปเลยที่กองทัพภาคที่สี่ต้อนรับผู้บัญชาการกองกำลังทหารบกสนามภาคตะวันตกของมาเลเซียนะครับเพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีประสานความร่วมมือภารกิจตามแนวชายแดนครับ โดยที่กองบัญชาการกองทัพภาคที่สี่ค่ายวชิราวุธอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชพลโทดาโตเต็งกูมัวมัด
อืม
ฟาวซีบินเต็งกูฮิบราฮิมนะครับผู้บัญชาการกองกำลังทหารบกสนามภาคตะวันตกมาเลเซียประธานคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคฝ่ายมาเลเซียและคณะนะครับ
ครับ อืม
เดินทางเยี่ยมเยียนกองทัพภาคที่สี่อย่างเป็นทางการโดยมีพลโทสันติสกุลตนักแม่ทัพภาคที่สี่นะครับในฐานะประธานคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคฝ่ายไทยพร้อมด้วยนายทหารรับสู้ของกองทัพภาคที่สี่ให้การต้อนรับ
ครับ
ในการนี้นะครับผู้บัญชาการกองกำลังทหารบกสนามภาคตะวันตกของมาเลและก็แม่ทัพภาคที่สี่ได้ขึ้นแทนรับการเคารพจากกองทหารเกียรติยศซึ่งจัดกำลังจากกองพันทหารราบที่สองกลุ่มทหารราบที่สิบห้าโดยมีฝ่ายไทยคณะฝ่ายมาเลเซียผู้บัญชาผู้บังคับบัญชากองทัพภาคที่สี่รวมรับการเคารพจากนั้นนี่ก็เดินกรวดเซลทหารกองเกียรติยศนะครับในการเข้าเยี่ยมคำนับแม่ทัพภาคที่สี่พูดคุยห้ารือนะครับมอบของที่ระลึกกันครับ
อืม ครับการเยี่ยมเยียนในครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมภายใต้คณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคและเป็นส่วนต่อเนื่องของการประชุมคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคครั้งที่หนึ่งร้อยสิบสามโดยฝ่ายไทยเป็นเจ้าภาพและมีแม่ทัพภาคที่สี่เป็นประธานซึ่งจัดขึ้นในห้วงวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด สิงหาคมแค่ผ่านมาณจังหวัดภูเก็ตซึ่งปัจจุบันนะครับความสัมพันธ์ระหว่างกองทัพบกไทยกับกองทัพบกมาเลเซียนั้นได้ดำเนินการความร่วมมือภายใต้กลไกต่างๆที่มีอยู่เป็นกรอบความร่วมมือในการดำเนินการตามภารกิจเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารด้านความมั่นคงความร่วมมือตามแนวชายแดนการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดตลอดจนกิจกรรมทวิภาคีต่างๆเรื่อยมาทำให้ทั้งสองฝ่ายทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดซึ่งสามารถแก้ไขปัญหาในระดับพื้นที่ได้อย่างเป็นผลดีเป็นผลให้ที่ผ่านมาความสัมพันธ์ทางการทหารกับประเทศมาเลเซียอยู่ในระดับพื้นที่มีความแนบแน่นเป็นมิตรประเทศที่ดีระหว่างกันตลอดมานะครับ
อืม อืม อืมนะครับอืม
เราจะไม่ค่อยได้ยินข่าวนะครับระหว่างทหารไทยกับทหารมาเลเซียนะครับที่ว่าจะกระทบกระทั่งกันนะครับ
อืมนะครับ